ผมจะล้มต้นมะละกอ ทำแบบต้นที่ล้ม เพื่อให้ต้นมันหลบลมแล้วก็เก็บง่ายนะครับ มันต้นนี้ อันนี้ก็คือกิ่งที่มันจะแตกล้มเอ็นลงอย่างนี้ เพื่อให้มันแตกนะครับ นี่มันจะตัดแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ ก็จะใช้มีดนี้นะครับ ในการกรีด ลับมีดคมก่อน มีดตะขอ ใช้วิธีผ่านะครับ ผ่าให้ได้แปดชิ้น แล้วก็ผ่าเป็นแปดชิ้น แล้วก็จะโน้มลง แล้วก็จะทำการโน้มนะครับ โน้มดินลง เราก็จะได้แบบนี้เลยนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราก็เอาก้อนหินมาถ่วงมัดตรงนี้ ให้มันโน้มลง จากนั้นเราก็จะเอา เดี๋ยวเอาไอ้ผ้ามุ้งนะครับ ผ้ามุ้งหรือผ้าแยงมามัดถ่วงหินตรงนี้ให้มันโน้มลงไปนะครับ นี่เลยมันก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ ทีนี้เดี๋ยวกิ่งตามมันก็จะงอกตรงนี้ มันก็จะมีความดกนะครับ ไปอีกเรื่อยๆ จากนั้นเราก็เอาทำเป็นตัวมามัดถ่วงไว้ เอาหินมาถ่วง ก้อนหินนะครับ เอาก้อนหินมา แล้วก็มาใส่ เราก็จะได้ลักษณะอย่างนี้นะครับ อันนี้มันก็จะ เดี๋ยวแผลมันก็จะติดกัน นี่ต้นมันก็จะโน้มไปงี้ อันนี้เอาหินถ่วง หินถ่วงน้ำหนักก็จะกดลงแบบนี้ อันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวแผลตรงนี้มันก็จะติดกันอยู่แล้วนะฮะ ทำแล้วมันก็จะเป็นเหมือนกับต้นนี้ นี่ต้นนี้ เห็นไหม มันก็จะแตก ตรงนี้จะเป็นกิ่งใหม่ ตรงนี้จะเป็นกิ่งใหม่ขึ้นมา ต้นมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ แผลมันก็จะติด แล้วเราก็จะได้ต้นที่เก็บง่ายนะครับพี่น้อง แบบนี้เลย